สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC หมอลำมาแรงกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ เฮาสิมาเว้าถึงความเคลื่อนไหวของแพรวพราวแสงทองเนาะ ที่เพิ่นนั่น หลังจากที่เพิ่นได้ไปอัปหน้าของเพิ่นมาใหม่เนาะค่ะ กะคือว่าช่วงนี้กะหน้าเพิ่นกะยังเป็นบวมๆอยู่ กะยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางเนาะ แต่กะมีสองเสียงเนาะ เสียงหนึ่งกะบอกว่าเพิ่นไปเฮ็ดมาใหม่บ่งาม อีกเสียงหนึ่งกะบอกว่าเพิ่นไปเฮ็ดมาใหม่นั่นงาม และกะเบิ่งแล้วน่าฮัก เป็นตาฮัก แปลกหูแปลกตา คือว่าแบบสวยสดใสเลย แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าหน้าเพิ่นนั่นอยากไปทางด้านพวกศัลยกรรมที่เป็นพิษเนาะ กะได้เว้าอีกแบบหนึ่ง กะเว้าไปถึงลักษณะว่าคือกันกับเมียหมอปลาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ กะเป็นความคิดเห็นของแต่ละคน ความมักบ่คือกัน ทีนี้ทางด้านของแพรวพราวเนาะ เพิ่นก็บ่ได้นิ่งเฉย เพิ่นออกมาต่อสู้ตอบกลับทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วค่ะ โดยก่อนหน้านี้เฮาก็พอสิฮู้ว่าทนายของเพิ่นเป็นไผเนาะ ทนายเก่าเพิ่น แต่ล่าสุดเพิ่นได้เปลี่ยนตัวทนายแล้วค่ะ หลังจากที่เพิ่นนั่นโดนฟ้องร้องเนาะ ต่างๆนานา จากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ จากโซเชียล จากคนดังเนาะค่ะ อดีตดารานักแสดงคุณเกิกเนาะ ในยุค 90 เนาะ ที่เพิ่นได้ฟ้องหมิ่นประมาทของแพรวพราว ทีนี้แพรวพราวได้เปลี่ยนทนายใหม่ ซึ่งเฮาก็ได้ฮู้จากการอัปเดตของเพจอีเซียมเนาะค่ะ เพจดังที่ได้ขุดคุ้ยถึงเรื่องราวของแพรวพราวอยู่ในขณะนี้ โดยเพจอีเซียม LV6 ได้โพสต์ข้อความที่บอกว่า แพรวพราวเปลี่ยนทนาย ใช้บริการทนายพัด พัดก็คือบ่แม่นทนายชัยพัฒน์เนาะ ทนายเมียหลวง แต่เป็นพัดก็คือพอพาน ไม้หันอากาศ ตอเต่า รอเรือการันต์เนาะ ให้เฮ็ดคดีหมิ่นประมาท ต่อสู้คดีที่โดนฟ้องอยู่ 5 ล้าน งานนี้ได้พี่สาวคนใหม่ คือบอสเอ ติดต่อหาทนายดังให้สู้สุดซอย โดยทนายพัดเพิ่นได้โพสต์ข้อความเนาะ ที่เพิ่นได้ยืนถ่ายรูปคู่กันกับแพรวพราว ทนายพัดโพสต์ข้อความว่า คดีอาญา ศาลบ่ได้ตัดสินจากกระแสหรือข่าวลือ แต่พิจารณาตามข้อกฎหมายและพยานหลักฐานจริง การสู้คดีหมิ่นประมาทบ่แม่นเรื่องเล็ก เพราะเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงและเกียรติยศของบุคคล ทุกคดีจึงต้องเตรียมกลยุทธ์เทิงข้อกฎหมายและกะข้อเท็จจริงอย่างรอบด้าน ดาราดังก็ต้องการทนายมืออาชีพ แพรวพราว แสงทอง ไว้วางใจให้ทนายพัฒน์ดูแลคดีหมิ่นประมาท แล้วก็มีการโพสต์เบื้องหลังคดี ก็คือนั่งปรึกษากันเนาะ กินข้าวร่วมกัน แล้วก็ปรึกษาคดีกัน แล้วก็เขียนว่าเบื้องหลังคดีใหญ่ บ่แม่นแค่การว่าความในศาล แต่คือการวางกลยุทธ์นอกศาลด้วย เพจอีเซียม LV6 ยังมีการโพสต์ล่าสุดอีกเนาะค่ะ เพิ่นยังได้โพสต์อีกว่า แพรวพราวบ่ทน เดินหน้าฟ้องทนายของผัวเก่า ที่โพสต์หมิ่นประมาทตนเรื่องนอกใจ โดยให้ทนายคนใหม่ ซึ่งเฮาสิพอฮู้กันเนาะค่ะ ทนายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือทนายที่เป็นผู้หญิง ทนายอาริยาเนาะค่ะ แล้วทีนี้เพจอีเซียมยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่า ทนายสาวตอนนั้นเขาโพสต์ เขาฮู้ข้อกฎหมายดี ก่อนที่สิโพสต์ ก่อนที่สิโพสต์ เขาฮู้คำใดสิเข้า บ่เข้าข้อกฎหมาย ฟ้องได้แต่หลุดนะ เพจอีเซียมยังเว้าอีกว่าเนาะค่ะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าให้ไผเนาะ หน้าเหมือนกะเทยแพ้ฮอร์โมน ยังสิให้ชมเหมือนดาราเกาหลี มึงเพ้อหรือเปล่า ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้เนาะค่ะ ได้มีการโพสต์ออกไป ทางด้านของชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันต่างๆ นานาเนาะค่ะ โดยคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนาะก็บอกว่า โอ้ยเน้อ ทนายเขาฮู้กฎหมาย การที่เขาโพสต์เขาย่อมรู้ดี อิหยังควรเขียนล่ะ และกะไล่ฟ้องทนายเนี่ยนะ ฉลาดเหลือเกินแม่คุณเอ๋ย ชีวิตตั้งแต่ได้ผัวใหม่นี่ มีแต่ขึ้นเนาะ ขึ้นศาลเอย ขึ้นเขียงพยายามสวยเอย เหนื่อยไหมสาว เหนื่อยไหมสาว ว่าซั่น อีกคอมเมนต์หนึ่งว่า บ่แปลกใจที่นางสิฟ้องค่ะ ขนาดเฟซบุ๊กนางยังฟ้องเลย ต่อไปก็คงสิเหลือแค่ศาลพระภูมิที่รับฟ้องนาง สมอง เปิดฤดูกาลนี้ ปีนี้ว่าง หาเรื่องหาราว พอได้มีแนวเฮ็ด มันสิเอาจนชนะเลยไหมนางอันนี้ ถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่านอกใจจริง มีหลักฐานมัดแน่น สิอายกว่านี้อีกนะ นี่ผัวเก่าเขาใจดี ที่บ่เอาหลักฐานมาแฉ มาปล่อยนะ เพราะเขาเห็นแก่ลูก นี่ก็อยากสิพิสูจน์หลักฐานที่เขากล่าวหาตัวเองอยู่นั่นล่ะ ไผสิเสียกว่ากัน ฉันเป็นผัวใหม่ ฉันบ่อยู่นำดอก เรื่องเก่าบ่จบบ่สิ้น น่ารำคาญ เฮ็ดคือจั่งยังค้างคา เที่ยวขึ้นศาลแต่เรื่องเดียว ทนายบ่ได้เอ่ยชื่อนางเลย แค่บอกเกี่ยวกับข้อกฎหมาย เรื่องนี้นางฉลาด ฉลาดตรงที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไหนๆ งานก็น้อยกว่าวงอื่นๆ ก็หาอิหยังเฮ็ด สิได้บ่ประสาทแดก ฮ่าๆๆ เอาเลยแม่ใหญ่ ข้อยเชียร์เจ้า เอาให้สุดไปเลยเด้อครับ อย่าไปหยอง อย่าไปหยองแค่ทนายเนาะครับเนาะ เอาให้สุดแล้วกัน และก็ไปหยุดที่ฮ่องกงเด้อครับ เชียร์คักว่ะ กับเจ้านี่ มั่นหลาย ส่งกำลังใจให้ชนะสักทีเพื่อสิหยุดมัน ขึ้นศาลกะบ่อย น่าสิฮู้กฎหมายมากขึ้น ทนายก่อนโพสต์เขาฮู้อยู่แล้ว ว่าอันใดโพสต์ได้บ่ได้ หาเฮ็ดหลายแม่สาวเกาหลี เท่าที่อ่านเบิ่งทนายสาว เขาร้ายการกระทำความผิด ร้ายการกระทำความผิดที่เข้าข่ายข้อกฎหมาย ว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเฮ็ดผิดก็สามารถที่สิฟ้องร้องกันได้ ส่วนไผสิฮ้อนโตก็แล้วแต่ แล้วแต่เลยประมาณนั้น ไผเป็นที่ปรึกษาลาว อยากเว้าแต่เว้าบ่ได้ ทนายเพิ่นบ่ขัดดอก ถ้าลูกค้าต้องการฟ้อง แอบเสียดายเงินแทน ถ้าทนายเขาบ่มีหลักฐานในมือ เขาสิกล้าโพสต์บ่ ไปให้สุดจ้า เงินจ้างทนายเหลือเฟือ จัดไปอย่าทนค่ะ ยอมมามากแล้ว ผู้ชายหน้าจุดๆๆ ทนายใหม่นางคงลูบปากหวานเจี๊ยบ แพ้ก็ได้เงิน ชนะก็ได้เงิน